ครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำ อุปกรณ์อย่างหนึ่งสำหรับนักยิงปืนที่ขาดไม่ได้นะฮะก็จะเป็น ชุดอุปกรณ์ล้างปืนนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะใช้ชุดอุปกรณ์ล้างแบบไหนนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจนะฮะก็จะเป็นแบบเบสิกธรรมดาธรรมดานะฮะ สำหรับตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ Gunpany ก็จะเป็นอยู่ในเครือของ Vector Optics นะฮะ ก็ตัวนี้ก็สามารถล้างปืนได้สองขนาดนะฮะก็จะเป็นขนาดจุดหนึ่งเจ็ดกับจุดสองสองนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าข้างในเขาให้อะไรมาบ้าง ครับผมก็ตัวในกล่องนะฮะก็จะประกอบไปด้วย อย่างแรกนะครับก็จะมี หัวนะฮะหัวตัวนี้จะเป็นด้ามจับของก้านแยงนะฮะทองเหลือง แล้วก็จะมี ตัวก้านทองเหลืองมาให้สี่ท่อนนะฮะก็พอสี่ท่อนนี้ประกอบไปแล้วอ่ะก็จะได้ยาวถึงสามสิบหกนิ้วกันเลย แล้วก็จะมีแป้งทำความสะอาดนะฮะไว้ปัด หัวแส้ สองขนาดตัวนี้ก็จะเป็นขนาดของจุดหนึ่งเจ็ดตัวนี้ก็จะเป็นของจุดสองสองนะครับ แล้วจะมีตัวอะแดปเตอร์ตัวเล็กๆนะฮะไว้ใช้คู่กับตัวหัวแส้ของจุดสองสองนะฮะเกลียวจะเป็นเกลียวของสองสองตัวนี้ ครับ ส่วนตัวหัวดันผ้าก็จะให้มาทั้งสองขนาดเลยก็จะเป็นของจุดหนึ่งเจ็ดกับสองสอง และตัวนี้จะเป็นขวดน้ำมันนะ แต่ว่าตัวนี้จะให้ขวดเปล่าๆมาเราต้องไปหาน้ำมันกรอกใส่เอาเอง ครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้ก็จะมีผ้ามาให้นะครับเป็นผ้า ขนาดสามนิ้วคูณสองนิ้วมาให้ครับสำหรับทำความสะอาดตัว ด้านในลำกล้องนะฮะ ส่วนสุดท้ายที่ให้มาจะเป็น ผ้ากำมะหยี่พิเลตตัวนี้ ตัวนี้ที่ลองใช้มาแล้วอ่ะ จะใช้ได้กับจุดหนึ่งเจ็ดนะฮะจุดสองสองผมว่าตัวนี้มันจะเล็กไปนิดนึงครับ ครับ ครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวมาประกอบตัว แท่งล้างกันนะฮะ ตัวนี้มันจะมีหัวตัวนี้นะฮะมันจะมีหัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวเกลียวใหญ่ให้เราใส่เกลียวใหญ่ให้เข้ากับตัวด้าม อ่ะเสร็จแล้ว เราก็จะมาใส่ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะฮะเพื่อเราจะเปลี่ยนเกลียวให้เป็น เหมือนหัวแส้ที่เขาให้มา ก็ขั้นตอนแรกเราก็เดี๋ยวเราจะใช้ตัว แส้ทองเหลืองนะฮะแยงตัวคราบที่มันติดแน่นอยู่ในลำกล้องนะฮะออกก่อน ครับขั้นตอนแรกเราก็พ่นน้ำมันเข้าไปชโลม ตัว ลำกล้องก่อนนิดนึงนะครับ ครับก็วิธีการ แทงแส้ล้างนะฮะ ก็จะเราจะแทงจากด้านหลังนะฮะ ก็สำหรับตัวแส้นะฮะ ถ้าถ้ายังเป็นแส้ใหม่ๆอยู่อ่ะ บางทีเราอาจจะแทงยากนิดนึง เพราะว่าตัวแส้ทองเหลืองเนี่ยมันยังฟิตอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะแทงเข้าไปจากด้านหลังตรงนี้นะครับ ตัวแกนทองทองเหลืองอ่ะก็จะนิ่มหน่อย เราก็ต้องค่อยๆประคองมันเข้าไปนะฮะ แล้วค่อยๆดันเข้าไป ครับ พอเราแทงทะลุปุ๊บ ผมจะถอดตัวแส้ออกนะฮะ เราจะไม่ใช้วิธีการดึงกลับนะฮะ ก็เพื่อที่ว่าเวลาเราดึงกลับอ่ะ ตัวแส้มันจะไปขูดตัวที่เราคราวไว้ด้านหน้าตรงนี้ ซึ่งเราไม่อยากให้ตัวคราวล้ม เราก็จะถอดออก แล้วก็ถ้าตัวลำกล้องยังสกปรกอยู่อ่ะ เราก็จะแทงใหม่จากด้านหลังมานะครับ แล้วเมื่อเราแทงตัวแส้ทองเหลืองมาแล้วนะฮะ เราจะมาเก็บตัวคราบด้านในด้วยผ้าที่เขาให้มานะฮะ ตัวผ้าที่เขาให้มาตัวเนี้ย ผมว่ามันใหญ่ไปนิดนึง เดี๋ยวผมจะตัดออกสักหนึ่งเซนนะฮะ ประมาณหนึ่งเซนได้ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นหัวแบบดันนะฮะ อันนี้ก็จะมีเขียนเลยว่าของจุดสองสอง แล้วก็ประกอบไป แล้วก็ใส่ผ้าเข้าไป แล้วเสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนกับที่เราใช้แส้ทองเหลืองเลยนะฮะ ดันเข้าไปเช็ดให้มันทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยฮะ มันก็จะมีคราบสกปรกติดผ้าออกมาด้วย เราก็อาจจะทำงี้สัก สองถึงสาม รอบครับ แล้วหลังจากเราใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาด สองถึงสาม รอบแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นหัวไว้เคลือบตัวลำกล้องด้านในนะฮะ เราก็จะใช้หัวผ้าตัวนี้นะครับ ในการใช้ ก็ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราใช้น้ำมันปืนนะฮะ เคลือบไปที่ตัวผ้าก่อนนะครับ ครับ หลังจากเราหยอดน้ำมันไปแล้ว เราก็แยงตัวผ้านี้เข้าไปเพื่อเป็นการเคลือบตัวลำกล้องด้านในนะฮะ แทงเข้าไป ครับ ก็แค่นี้ฮะ กับการล้างตัวลำกล้องจุดสองสองนะฮะ ก็สำหรับตัวนี้เราใช้เป็นตัว ชุดทำความสะอาดของ Gunpany นะฮะ ใช้ได้สำหรับตัวจุดหนึ่งเจ็ดกับจุดสองสอง ถ้าท่านใดยังไม่มีชุดทำความสะอาดนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลย ก็สามารถเก็บได้เล็กกระทัดรัดนะฮะ เหมาะสำหรับการ พกพาไปด้านนอกไปสนามนะครับ ก็เท่านี้นะฮะ ตัวลำกล้องของท่านก็จะปราศจากสนิมแล้วนะฮะ